ช่วงนี้นะคะในหลายพื้นที่ค่ะก็มีฝนตกบ่อยนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามในส่วนของพยากรณ์อากาศประจำวันนี้กันค่ะกับประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2565 จากกรมอุตุนิยมวิทยากันค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนค่ะ ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกก็มีฝนน้อยค่ะ ส่วนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า ในขณะที่ร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนกลางเข้าสู่พายุเปรชันบริเวณทะเลจีนใต้นะคะตอนกลางทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งในระยะนี้ค่ะก็ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนะคะระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกที่สะสมค่ะซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้อีกด้วยค่ะ